สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมนันนิกเลาะซิดปลานะครับวันนี้ก็ มาที่เดิมนะครับก็มาที่หนองตะกุดนี่แหละครับก็จะมาตกปลาช่อนโคมหนอมนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ ตั้งแต่เช้าเลยครับขับรถไปกลับขอนแก่นมามีเวลาประมาณสัก ชั่วโมงนะ ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเนาะไม่รู้จะมีตัวมีแต้มไหมเดี๋ยวรอดูกันไปกันเลย หัวหนักก็มีข้อเสียเหมือนกันครับลากสวะมาเพียบเลย เกาะ หัวหนักเกาะสวะดีมาก แอคเสียครับ หัวหัวห้า น่าจะได้ใช้หัวสามเหมือนเดิม นี่ไง ว่าแล้ว กัดหางเหมือนกัน ฟองฟอดว่ามันตุ๊บอะไรไม่รู้กอมาแล้วฟองขึ้นตามตูดนะครับ มันระแวงอยู่ ยังมีแสงอยู่ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกอ่าลัดขอบฟ้าบ้านหลังนี้ก็น่าจะมีตัว มันก็จะมีแสงเล็กๆแล้วก็จะมืดๆหน่อยๆ โอ้ยมาไล่กินลูกปลา ไม่ได้อ่ะหัวห้าหนักเกิน อ่ะ อีกสักไม้สองไม้ กับใช้หัวเดิม เฮ้ย กัด กัดกัดกัด เฮ้ยกัดแท้กัดแท้กัดแท้สายวิ่ง กัดแท้สายวิ่ง สายวิ่งแล้ว ขุด ขอวัดเลยนะครับ นี่ไงอยู่โอ้โหโอ้โหไซส์ใหญ่แล้วใหญ่แล้วครับดูคันครับ โอ้โหไม่เล็กแล้วครับผม ใหญ่แล้วครับน่าจะมีโลนะเนี่ย โลไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหสู้สู้ สู้สู้ เฮ้ย ช่อนช่อนใหญ่ ไซส์น่าจะมีไซส์นะไซส์โลไหม โอ้โหอ้วนตับ หัวห้ากินเฉยเลยกัดไกลๆนะตัวนี้น่าจะไม่ถึงโล หกเจ็ดขีด ดันโลครับเกือบโลเหมือนกันเนี่ย เจ็ดแปดขีดครับติดไลท์แล้วครับผม นี่ไงว่าแล้ว กำลังว่าจะเปลี่ยนนะ แน่เห็นไหมผมบอกแล้วใกล้เวลาหกโมงอ่ะ ปลาจะกัดเนี่ยครับ ใส่ตึงมือเลย นี่ สุดยอดครับ อ่าไม่แห้วนะ ได้วัดอยู่ตึงมือเลย ตึงมือเลยนะครับอ่าเดี๋ยวขอถ่ายนะ